สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาอาการ sub bass เบา sub bass บางของตัว Xinyi XY-S สามห้าศูนย์ H นะครับผม ซึ่งตัวนี้มันมีปัญหาประจำรุ่นนะครับผม ซึ่ง ตัว sub bass นะครับ เบสมันจะเบา มันจะบางมากครับ ฟังแทบไม่ค่อยได้ยินเลยครับผมต้องอัดสุดหลอดนะครับ มันถึงจะแบบพอฟังได้ แต่มันก็ยังไม่ได้อรรถรสนะ ซึ่งตัวเนี้ยล็อตแรกๆอ่ะที่เขาได้มานะครับผมเขาก็จะไม่ได้ค่อยเจอปัญหากัน แต่ว่าเขาจะมาเจอล็อตหลังๆมานะครับผม ถึงล็อตปัจจุบันนะที่เป็นตัวอัปเกรด ไอ ซี ก็ยังเจอปัญหานี้นะครับผมผมก็เลย จะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหา ได้อย่างตรงจุดแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับผมซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดค้นวิธีขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณน้อง Pattanapong หรือน้องแซกด้วยนะครับผมที่เป็นคนแนะแนวแนะนำแล้วก็ ให้ความรู้ผมพาผมแก้ไขปัญหาตัวนี้นะครับผมประมาณนี้โอเค ซึ่งผมเป็นแค่คนเรียบเรียงนะ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนครับ อันนี้ต้องยกเครดิตให้น้องเขาจริงๆ ผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับวิธีการแก้ไขนี้ครับ โอเคสำหรับ ตัวแอมจิ๋วตัว XY-S สามห้าศูนย์ H นะครับผมอันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าตัวเนี้ยเขาเรียกว่า Integrated Amp นะครับผมหรือว่า Integrate Amp เนี่ยแหละ ซึ่งบนตัวบอร์ดนะครับมันจะมี ชุดแต่ละชุดนะครับ ซึ่งทำงานแตกต่างกัน ซึ่งจะมีอยู่ สาม ชุดหลักๆนะครับผมชุด ชุดแรกจะเป็นของชุด DAC นะครับ ชุดที่ สอง ก็จะเป็นชุด pre ชุดที่ สาม ก็จะเป็นของชุดขยายนะครับ ในส่วนของชุด DAC นะครับผมชุด DAC มันก็คือเป็นตัวรับสัญญาณจากดิจิตอลมาแปลงเป็นอนาล็อกนะครับ เพื่อวิ่งไปเข้า pre นะครับ จาก pre ก็มายังตัว ไอ ซี ขยายแล้วก็ออกไปลำโพงนะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของมันนะ ซึ่งผมได้ทดสอบแล้วนะครับ ผมว่าใน ส่วนของพวกภาคจ่ายไฟอ่ะมันไม่มีปัญหานะครับ เพราะผมลอง เพิ่มแรงดันขึ้นจาก ยี่สิบสี่ เป็น สามสิบแปด โวลต์ก็ยังแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้นะในคลิปที่แล้ว ผมก็เลย จะมาบอกวิธีการแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีปัญหาของ อ ทางเดินสัญญาณนะครับผมระหว่างตัว DAC มายัง pre นะครับผมอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ หลักการทำงานของตัวนี้นะครับผมก็คือเมื่อเราสั่งตัว Volume Master เพิ่มเสียงขึ้นขึ้นลงลงเนี้ย ตัว Volume Master ก็จะมาสั่ง shift ตัวภาค ที่เป็นภาค DAC นะครับผมให้เพิ่มลดลดสัญญาณเนาะ หลังจากที่เพิ่มลดสัญญาณเสร็จปุ๊บไอตัวสัญญาณนะครับ มันจะวิ่งเข้า Op Amp ตัวนี้นะครับผม พอวิ่งเข้า op amp ตัวนี้ปุ๊บสัญญาณมัน ดูจากในรูปนะครับผมเห็นไหมครับตัวที่อยู่ในกรอบสีแดง เห็นตัว R ข้างบนนะครับเป็น R แบบ เอส เอ็ม ดี ทั้งค่าข้างบนน่ะมันจะวิ่งเข้าไปในส่วนของ ภาค B ของตัว Subwoofer นะครับก็จะเป็น Frequency อี คิว แล้วก็ตัว Volume ของ Subwoofer ส่วนตัวล่างนะครับผมเขาจะวิ่งเข้าไปในส่วนของเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบส ภาค B เสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของตัวเสียงกลางนะครับผมประมาณนี้ซึ่งตัว R สองตัวนี้นะครับผมมันมีปัญหานะครับคือค่ามันสูงเกินนะครับซึ่งค่าของ R ตัวที่เห็นนะครับมันจะมีค่าที่ สิบ เค นะครับผมซึ่งมันทำมันทำการบล็อกสัญญาณมากเกินไปนะครับสัญญาณมันก็เลยวิ่งได้ไม่เต็มที่ครับเราก็เลยเพิ่ม volume เยอะๆแต่ว่าตัวสัญญาณก็ยังไม่ได้ เยอะตามนะครับสัญญาณก็ยังเบาอยู่ซึ่งมันมีปัญหาตรงนี้แหละครับผมซึ่งน้องเขาก็บอกผมว่าให้ทำการเปลี่ยนตัว R หรือตัวต้านทานสองตัวนี้นะครับตั้งแต่ค่าหนึ่ง หนึ่ง เค ถึง สิบ เค นะครับผมก็คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น เนาะ ว่า ลองเปลี่ยนดูนะครับว่าเสียงมันจะหายไหมผมก็ ลองเปลี่ยนแล้วครับอันนี้เป็นตัว สอง เค ที่ผมใช้งานนะ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนดูค่า สอง เค นะครับผมก็ผลก็ปรากฏว่าเสียงมันโอ้โหดีขึ้นเยอะมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปค่อยไปดูในส่วนที่เป็น ในการเทสนะครับผม ซึ่ง ผมแนะนำให้ใช้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ เค ลองดูนะครับแต่ว่าแต่ละคนลองใช้ดูแต่ว่า สำหรับตัวผมผมก็ลอง สอง เค แล้วครับส่วนน้องเขาก็บอกว่าลองราวๆสัก หนึ่งถึง หนึ่งจุดสาม เค ลองดูก็ได้นะครับผมสำหรับตัว R ตัวเนี้ย เราก็ หาที่มันเล็กๆกว่านี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมได้มาตัวใหญ่เกินเนาะอันนี้เป็นตัว R สามวัตต์นะผมก็แนะนำที่หนึ่งส่วนสี่วัตต์นะครับผม เพราะว่าตัวนั้นน่ะมันจะขนาดเล็กมันจะบัดกรีง่ายครับประมาณนี้แหละ เราให้เราทำการบัดกรีแทนของเดิมเลยนะครับผมให้ทำการถอดตัว อาร์ เอส เอ็ม ดี ออกทิ้งไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว R ที่เราได้มาหรือถ้าใครหา R แบบ เอส เอ็ม ดี ที่มีค่าน้อยๆได้ก็ใส่แทนกันก็ได้ครับไม่มีปัญหาประมาณนี้ แต่ว่าข้อควรระวังนะครับผมในระหว่างการบัดกรีก็มือเบาๆหน่อยนะครับหรือว่า อย่าไปขยับตัว R มากนะครับเดี๋ยวว่า ตัวแผ่นลายปริ้นลายวงจรนะครับผมมันจะล่อนมันจะหลุดออกมาได้นะครับ ซึ่งผมก็ทำหลุดทำล่อนไปแล้วล่ะครับผมแต่ว่าผมแก้ไขปัญหาด้วยการ เอาตัวขานะครับผมไปเชื่อมต่อกับตัว Capa ที่เป็นแบบเซรามิก เอส เอ็ม ดี อย่างในรูปนะครับ ผมจะเห็นได้ว่าเส้น สอง เส้นแบ่งไปเชื่อมที่ขาของตัว capa เซรามิกที่เป็นขาฝั่งขวาสุดนะครับ ประมาณนี้แหละวิธีแก้ปัญหานะ ถ้า ลายปิ้นฝั่งขวามันหลุดมันล่อนก็ทำการเชื่อมต่อแบบนี้แบบที่ผมทำก็ได้ครับผมประมาณนี้ โอเค วิธีก็มีแค่นี้เลยครับทำแค่นี้เลยไม่ได้ทำอะไรมากก็เปลี่ยนแค่ค่า R หรือเอยเปลี่ยนแค่ตัว R หรือตัวต้านทานอย่างที่บอกไปนะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็จะไปทำการ test เสียงดูนะครับผมว่าเสียงมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวผมทำการ test ให้ดู ในตอนแรกผมก็จะ ใช้ไฟที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมส่วนรอบสองผมก็ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เท่ากัน แต่ว่าผมจะปรับ volume ให้มันต่างกันนะครับ โดยที่ในส่วนของ test ตัวแรกผมก็จะปรับ volume ไว้สุดเลยนะ ในส่วนของตัว Quincy อี คิว แล้วก็ตัว volume ของ Subwoofer นะ แต่ว่าพอตัวที่สองพอ test หลังที่เราโมไปผมก็จะลดมานะครับ เพราะว่าเบสมันค่อนข้างที่จะหนักมาก ผมก็จะลดมาประมาณนี้แหละ ส่วนปุ่มอื่นๆผมก็จะปรับเท่ากันทั้งสองรอบนะครับผมส่วน Volume Master ผมก็จะปรับเสียงไปที่ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ให้ดูกับแอปนะ เพราะว่าตัว Volume Master ตัวนี้มันดูอะไรไม่ได้ครับผม มันต้องดูเปอร์เซ็นต์เสียงจากแอปเอาประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูผลทดสอบกันครับว่าเสียงมันจะดีขึ้นไหม โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ฟังผลการทดสอบกันไปก็พอจะเห็นภาพโดยรวมแล้วครับผมว่าก่อนโมกับหลังโมมันต่างกันเยอะมากนะครับ ถ้าใครฟังในมือถือก็แนะนำให้ใส่ตัวหูฟังหรือว่าใส่ลำโพงฟังนะครับ เพราะว่าอาจจะแยกยากนิดนึง หรือว่าจะสังเกตจากตัวทิชชู่ที่ผมติดไว้ช่องลมของหน้าตู้ ซับวูเฟอร์ได้นะครับผมว่ามันมีการสั่นมากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับผมว่าวิธีนี้สามารถแก้ไขปัญหาตัวซับเบสเบาซับเบสบางได้จริงๆนะครับ และไม่พอนะครับก็เพิ่มขีดความสามารถของตัวลำโพงซ้ายขวานะครับ ก็เสียงก็จะอิ่มขึ้นมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะครับ ก็ ฟังได้แบบอิ่มๆจริงๆครับผมคือซึ่ง ผมก็คิดว่าตัว เอส สองหนึ่ง ก็มีหนาวแล้วครับงานนี้ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแซกจริงๆนะครับผมที่นำวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างนี้มาให้เราได้ ศึกษารับชมแล้วก็ทำตามกันนะครับโอเค สำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าใครไปลอง เปลี่ยนตัว อาร์ ตัวนี้หลายๆค่าหลายๆขนาดแล้วเหมาะสมกับลำโพงของคุณก็สามารถมาแชร์กันด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอกราบลาไปแล้วครับผมถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ